สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเก็บมะมอนกันนะครับ
มอนเขาเรียก Mulberry
มอนเบอร์รี่
สุกเยอะ
บางคนจะเรียกแค่ว่าเบอร์รี่
เบอร์รี่อันนี้ก็เป็นเบอร์รี่
บางคนจะชอบกินว่าอมชมพู
อ๋อ เอาเลยครับ
นี่หน้าตาจะเป็นในถุงแบบนี้เลย
เก็บหน่อยไหน โอ้โหเยอะแล้วไหนไหนดูสิ เยอะยังเยอะยังโอ้โห ไหนไหนโอ้โหไหนไหนดูสิ
สดๆใหญ่ๆ
ใหญ่มากเลยได้เยอะยังเนี่ย
เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้วเก็บเลยครับ ดกมากนะครับเนี่ย น่าเก็บบ่อยมากนะครับแต่ก็ยังดกอยู่
แต่ไม่ได้เก็บบ่อยไม่ได้เก็บบ่อย
เอาก็ ปู่กับย่าเก็บกินอยู่ตลอดเนี่ย
ไม่ได้เก็บกินมันไม่เห็นเก็บกินเลย
เอาไปเร็วๆ
ต้องผ่อนกับแม่มาแล้ว
โอ้อันนี้รสชาติค่อนข้างหวานแพงขวัญมาแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน จ้าก่อน จ้า
พุดิษอันนี้ไง
เก็บมัน เก็บมัน
นี่ไงครับ
นี่ลูกเต็มๆเลย
อันนี้เดี๋ยวชิมดู เดี๋ยวชิมนะครับเนี่ย
รสชาติจะหวานหวาน
เดี๋ยว มาดูกิ่งนี้หน่อยค่ะ
หวานหวาน
มาดูกิ่งนี้หน่อยค่ะ
หวานโอ้โหพุดิษ
โน้มลง เก็บดูกิ่งนี้หน่อยค่ะ
เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวจับมาให้ ปล่อยเลยปล่อยเลย
แม่จับไว้ให้แล้วพ่อปล่อยเลยค่ะ น้องผู้เก็บแพงขวัญเก็บ
โหพุดิษเก็บเลยพุดิษ
เก็บสีดำ
โหดก
สีดำเอาสีดำเก็บสีดำ
ดกมากดกมาก นี่ไง
เก็บสีดำค่ะ
นี่ไงพุดิษ
นี่
โอ้โหดูดิ
เห็นไหม
ทั้งใหญ่ทั้ง หวาน ใส่ถุงเลย โอ้โห
อ่ำเลย
ได้เยอะ
หล่นเยอะมาก
แพงขวัญกินเป็นไหมแพงขวัญ
แข็งหวานกินไม่เป็น
โหพุดิษ ตรงนี้ ดูครับ
กิ่งนี้กิ่งนี้
โอ้โหตัวนี้
กิ่งนี้นี่กิ่งเล็กนี่กิ่งนี้นี่ แพงขวัญ
โอ้โหเยอะมากพุดิษ
นี่แพงขวัญ
โอ้โหหล่น
นี่ ลน
สีเปื้อนมือแล้ว
แพงขวัญยืนก่อน
เปื้อนมือตอนพึ่งเปื้อนจะเป็นสีชมพูค่ะ
ไหน
เอาน้องแพงขวัญยืน
ตอนพึ่งเปื้อนจะเป็นสีชมพู
อ๋อตอนเปื้อน
นี่
น้องแพงขวัญยืน
ไหนไหนไหน
ตอนเปื้อนพึ่งเปื้อนจะเป็นสีชมพูแล้วมันจะค่อยๆม่วง
อ๋อสีชมพูสีแล้วก็ค่อยๆม่วง
แม่จะพาน้องแพงขวัญเก็บนะคะ
อ๋อกบร้องแล้วพุดิษ
แพงขวัญ
นี่คือเตรีย
แพงขวัญจ๋า
เอามาดูตรงนี้ครับ
มเพาะแล้ว
แม่จะหล่น
ดูครับนะ
แพงขวัญจ๋าเก็บเลยนี่เก็บเลยนี่
เยอะมากพุดิษ
เก็บให้แม่หน่อย สีดำ
Mulberry มันมีประโยชน์เยอะนะครับเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ใช่ไหมพุดิษ
เก็บมา
มันเป็นลูกหม่อน
แต่อันนี้ไม่เอานะ
อุ้ยเก็บ
หมายมันยังแดงอยู่
ยังแดงอยู่แต่บางคนชอบกินเปรี้ยวๆก็เด็ดไปเลยเปรี้ยวจัด
ไม่เอา เอาผล อ๋อคนที่ชอบกินเปรี้ยวก็เด็ดไปเลย
เปรี้ยวมาก
อุ้ยหล่น
ดูครับนะฮะโซนนี้ก็ ดูมันร่วงครับร่วงเยอะมากนะครับ เต็มเลยนะครับเนี่ยมันร่วงแถวนี้ ดูนี่ ดูครับ
เอามา อย่าจับตีนเวลาเก็บของอย่าจับตีน
ดกมากดกมาก
น้องผลิต
นี่ไง โอ้ครับ รสชาติ ชิมอีกหวาน โอ้ล่วงแล้ว
ไม่ได้เก็บมานานก็เลย
พอดี
รออยู่นี่
ร่วงเยอะ
แล้วขวัญยืนรออยู่นี่แม่จะเก็บ
ตรงโน้นตำเยอะมาก มันด้านล่างเลยพอดี
เดี๋ยวพาดูแบบนี้
นี่ไง พอดีนี่นี่
เดี๋ยวเลย
นี่โหนี่นี่ ตัวนี้พอดีนี่โอ้โหตรงนี้
นี่มันเป็นพุ่มเลย
ไหนๆมาดูซิตัวนี้โอ้โห เด็ดมาเลยเด็ดมาเลย ไหนๆโอ้โหดกมากดกมาก ดูสิ โอ้โหเยอะมากเลยครับ
ถ้าออกสีชมพูแบบนี้กินได้
กินได้เลยจะหวานมากครับเนี่ย
ไม่อยู่นี่อยู่นี่หนูรออยู่นี่ลูก
บอล
เก็บ
โอ้โหมันร่วงพอดี
ช่วยแม่นี่ เห็นไหมนี่ เก็บสีดำสีดำเอาสีดำ
นี่เนี่ย จะเป็นสีแดงๆ
แล้วออกสีแดงๆเนาะ เอาเลยผู้ดิด เยอะมากนะครับเยอะมาก
เปื้อนมือก็ล้างออกยากต้องอาบน้ำถึงจะล้างออกได้
โอ้โหล้างออกยากใช่ไหม
ต้องอาบน้ำ
โอ้โหนี่ไปแล้ว
เพราะ ตอนอาบน้ำจะล้างออกง่าย
ลองเหยียบถุงนะ นี่มันร่วงเนี่ย
เอาลูกลูก
อ๋ออะไรแพงขวัญ อ๋อแพงขวัญนะมาเก็บแล้วเรามาเก็บช่วยพี่ผู้ดิษหน่อย
นี่ลูกใหญ่มาก
ไหนผู้ดิษ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย ไปช่วยผู้ดิษเก็บเลยแพงขวัญไป
ช่วยดี
นะเก็บช่วยผู้ดิษไปสาวผู้ไทยน้อย ตรงต่ำๆเนี่ยเยอะมาก
ต่ำไม่ได้เก็บเพราะมันอยู่ต่ำมาก
ดกมากนะครับอันนี้ต้นเดียวนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับมีหลายต้นฮะ
มันมีสองต้นติดกัน
เอาเป็นสองต้นเหรอ
หนึ่งกับสองตรงนู้น
อ๋อมันเป็นเง่าเดียวกันผู้ดิษเนี่ยอยู่บ้านนะเยอะไหมอยู่บ้านต้นมอน
เยอะ
บ้านย่าเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมอยู่บ้านย่าเพราะแต่ก่อนย่าเลี้ยงไหมนะครับแต่ก่อนย่าเลี้ยงไหมก็คือ ใช้พันธุ์ต้นหม่อนจากเชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่นี้ก็คือ ใบเขาจะใหญ่ด้วยแล้วก็ผลเขาจะใหญ่นะครับ นะครับสามารถ กินผลได้แล้วก็ใช้ใบได้
แต่ อันนี้ แต่อันนี้ใบยังไม่ใหญ่
ใบไม่เท่าไหร่แต่ว่าผลดกมากใช่ไหม
แต่ใบมันเขาจะเอาไปต้มพวกต้มไก่ต้มยำอะไร
โอ้ใส่ต้มไก่ต้มยำก็ได้ ไปเก็บเลยครับโอ้โหแพงขวัญเหยียบ
พ่อทำก็ ถ้าพ่อทำต้มส้มตำก็จะให้ไปเก็บ
อ๋อต้มยำทำต้มยำ
ใบ จะไปเก็บใบ ไม้บอน Mulberry มา
ไหนแม่เทศนี้จะได้เก็บสะดวกสะดวก
เก็บ Mulberry มาก็หั่นแล้วก็เอาใส่หม้อ
โอ้โหในผู้ดิษ
เดี๋ยวแม่เก็บก่อนแม่เก็บก่อน
โหดูครับได้เยอะมากแล้วเนี่ย สวยมากเลย ต้นหม่อนเบอร์รี่ อ๋อแพงขวัญช่วยกันเก็บสิผู้ดิดเก็บสิเนี่ยนะไอ้บอยต่ำๆเนี่ยเยอะเลยลูก
ตำเยอะแต่ต้องเอาตัวยากๆก่อนมันดี
เอาตัวยากๆก่อน อะไรแพงขวัญเอา
ทั้งหัวจะไงหลัง
อุ้ย เป็นไรแพงขวัญ
ลูกเล็กสุดก็ประมาณนี้
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เดี๋ยวเท้า
เอาใส่รองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวเท้า
รองเท้าหลุดใส่เลยยกขาขึ้น
แค่ดูค่ะคือ
ผู้ดิดใส่ให้น้องหน่อย ไป เสร็จแล้วครับ
ลูกเล็กสุดก็ประมาณนี้ลูกเล็กสุด
ลูกเล็กสุดเหรอ
แม่
ไม่อยู่ด้านบนหน่อยไปแพงขวัญไปเก็บ
แม่
จ๋า
แม่
จ๋าแม่อยู่นี่มา หาแม่ค่ะ
แม่
มาค่ะ มา หาแม่ค่ะ
ไปขึ้นบนขึ้นบน
อ๋อแม่พาไปกินเค้กกับย่านะ
โห
เรียกกินเค้กอยู่
ค่อยๆวางคูดิดไปเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยไปกิน
นี่แดงมาก
ไหน
เนี่ย
โอ้ไหนสี อันนี้ไปทำสีได้ไหมทำสีได้ไหม
แต่มันจะ ไม่รู้แต่ปิดนิ้วดี
กี่นิ้วแล้วไม่ออกเลยใช่ไหม
ต้องอาบน้ำถึงจะออก
โอ้โหนี่เอาตรงนี้นี่ผู้ดิดนี่
ถ้าอาบน้ำจะออก
มันดกมากเลยนะ นี่แค่จับเฉย
ถ้าอาบน้ำคราบอันนี้มันจะออก
เหรอ โอ้โหนี่
ปกติเก็บแล้วก็อาบน้ำมันก็หายไปเลย
มันก็หายเลยใช่ไหม นี่ไง ปล่อยไว้เลยให้มือเป็นหลายๆสีเลย
อาบน้ำก็หายทุกวันนั่นแหละ
นี่ไง กบก็ร้องนะครับยังไม่ได้เพาะกบเลยปีนี้ ยังทำข้าวโพดอยู่นะครับ ดูครับเนี่ย
แต่อันนี้หอย ที่มันฝังในดินมันยัง ที่มันฝังในดินยังไม่ตาย
ครับ
ถ้าหอยที่มันฝังในดินแล้วฝามันยังปิดแต่ว่ายังไม่ตาย
อ๋อเหรอไปมาช่วยกันเก็บก่อนเร็วนี่มันเดี๋ยวมันไม่เสร็จนะเยอะมากเลยนะเนี่ย
เสร็จก็ปิดคลิป นี่เลย
โอ้โหไหน โอ้โหค่อยๆวางค่อยๆวาง ดูพอดีนี่ด้านบนยังดกเลยนะนี่ ตัวนั้นยังเอาไม่หมดเลยนะโน่นเห็นไหม
เดี๋ยวขึ้นไปเอามา
โอ้กิ่งโน้นโอ้โหมาเดี๋ยวเอาลงมา
เดี๋ยวแม่โน้มให้
มาแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอาปล่อยเดี๋ยวมันหักโอ้โหมันหล่นเยอะมากผู้ดิดมาแล้วนี่
โอ๊ยลน
โอ้โหปล่อยไป
พ่อเดินมาถ่ายทางนี้พ่อ
นี่เลย
โอ้โหเอาเลยเบลเนี่ย
เห็นป่ะแค่ขยับเนี่ย ก็หล่น
เยอะมากเยอะมากผู้ดิดโอ้โหเก็บเลยเก็บเลย โอ้โหเดี๋ยวจับกิ่งมันไว้เยอะมากนะครับดกมากเลยเนี่ย
ต้นเดียวดกจังเลย
เยอะมากโอ้โหผู้ดิด นี่กินไม่ไหวเลยนะเยอะมากเลยนะผู้ดิด
มานี่มาใส่กับแม่มาเลยอ่ะ เราเข้าไปเทใส่น้อง เก็บมา
เอาเลยนี่ อ๋อถ้ามือว่างเนี่ยเอาเข้าปากแล้ว อันนี้โน้มกิ่งไว้นะครับเนี่ย ขยายพันธุ์ง่ายนะครับหม่อนนี่ต้องแค่ปักชำ
ตัดแล้วก็เสียบลงดินแล้วก็รดน้ำหลายๆวัน
ก็
มันก็ต้นจะโตเร็ว
โตเร็ว
โตเร็วเพราะว่าแค่เสียบลงไปออกใบนิดหนึ่งก็โต
โตแล้วใช่ไหม เห็นผลแล้ว
เคยทำแบบนั้นแต่หญ้ามันขึ้นท่วมแล้ว
แต่หญ้ามันขึ้นท่วมแล้วไม่เป็นไรเนี่ยแล้วเขาก็โตเองนะครับเนี่ยโตเร็วมาก
น่าเอาไปขยายพันธุ์ต้นนี้นะมันดกเนาะ
ดูผู้ดิดเก็บเนี่ยโห
ไม่รู้มือแดง
นะลูก
มือเห็นไหม
แล้วมันจะเป็นสีนี้
ลูกใหญ่มาก
มาเนี่ย ดกมากเลยผู้ดิด โอ้โห โอ้โหผู้ดิดดู ขนาดมันร่วงนะครับมันร่วงเยอะมากนะครับเนี่ย นะครับที่เก็บไม่ทันหรืออะไรครับเป็นจุดดำๆนี่เยอะมากเลย แค่ต้นเดียวนะเนี่ยตรงถุงก็ได้เยอะแล้ว มาผลิตโอ้โหตรงนี้ยังเยอะเลยพวกนะ
ตรงปลายยิ่งเยอะเพราะปลายมันไม่ค่อยมีใครเก็บ
ตรงปลายมันสูงไงขึ้นเอื้อมไม่ถึง เห็นไหม
ถ้าเป็นแบบนี้ก็กินไม่ได้เพราะมันเหี่ยวเกินไป
เพราะว่ามันเหี่ยวแล้ว
นี่เลย
ไหน
สดๆใหญ่ๆจากต้น
โอ้โห ไป เก็บเลยเนี่ยโอ้โหยังดกอยู่พอดีในตรงโน้นไป
ตรงนี้ก็เยอะ
เอาเลยเอาเลยไปตรงไหนก็ได้ ดกมากนะครับ ไงผู้ดิดได้เยอะยังผู้ดิด
นี่แล้ว
วันนี้ผู้ดิดพามาเก็บหม่อนหรือเรียกว่าหม่อนเบอร์รี่ รสชาติมันเป็นยังไงผู้ดิดนะ
หวาน
หวาน
กว่าเบอร์รี่ธรรมดา
หวานกว่าเบอร์รี่ธรรมดาอีก อันนี้อมเปรี้ยวนิดนึงถ้าเกิดใครต้องการกินเปรี้ยวก็จะเก็บลูกออกสีแดงๆใช่ไหม
ถ้าใครชอบเปรี้ยวนิดนึงก็เก็บลูก สีนี้เลย
สีไหนไหนดูซิมาเปรียบเทียบดูดิ อ๋อก็เป็นสีแดงด้วยสีแดงปนสีดำเนาะ
ปล่อยเลยค่ะหมดแล้ว
นี่ก็คือพอดี
ป่ะนี่ตรงนี้นี่ตรงมือนี่เยอะมากเลยพอดี
อุ้ยหล่นด้วย
เวลาเก็บต้องระวังนะเพราะว่า
หล่นไม่เป็นไร
สีมันจะติด
ติดก็อาบน้ำก็หยุดแล้ว
ป่าไหนพอดีเอามารวมกันดูซิป่าได้เยอะหรือยัง ไหนมาเทรวมซิไหน อ๋อวันนี้เราเก็บได้เยอะไหมพอดี
เยอะมาก
ไหนดูซิ
ยังไม่หมดนะยังไม่หมด
โอ้โหอันนี้แค่เก็บส่วนเดียวนะครับเหลือฝั่งโน้น ฝั่งโน้นแล้วก็ตรงโน้นนะครับ
กลิ่นก็หอมมาก
ฮะ
กลิ่นก็หอมมาก
กลิ่นก็หอมมากเดี๋ยวปิดคลิปก่อนในวันนี้เดี๋ยวพอดีไปเก็บต่อเนาะ มาเดี๋ยวถือให้โอ้โหเยอะมากเลยครับเนี่ย ฝ่ายผู้ดีฝากช่องหน่อยครับ
ช่องวิศวกรชาวนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้มาเก็บมอนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไปเก็บมอนก่อนเนาะผู้ดีเนาะเก็บ Mulberry ต่อ
ครับ เดี๋ยวก็ชิมก่อน
ผู้ดีชิมให้ดูดิ อร่อยไหม เยี่ยมหน่อยถือไว้ ไปเดี๋ยวไปเก็บต่อครับผม